มาเปิดให้นะครับผมมาเปิดภูมิเปิดอะไรให้ไม่เคยเปิดที่ไหน ให้ใครมาก่อนเนาะเออไปตามมาครับผมเรามาดูนะเผื่อมีโชคมีลาภกันเนาะ FC เนาะ
ขนลุกมาก
คนชื่นคุณแม่เลยเออนั่นล่ะล่างล่างโอ้ย
ลูกเทวะลูกเทวะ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 ทางเรื่องการตามว่าเรื่องค่ะเรื่องหนองของเรือของที่ของทางหลวงนั่งของเดิมเทวะติประทานเปิดด้วยสิทธิเปิดด้วยสิทธิเปิดด้วยสิทธิไอ้ที่เขาทำให้สิทธิเปิดบัตรเปิดถึงการเปิดเงินมาคือมากัดสาย
อาเจ๊ตู่ส่งหรือพี่พี่ส่งก็ได้อ่าลากเหมือนกัน
เนี่ยให้เบิกทรัพย์
เออให้เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์
ดอกไม้อะไรแล้วก็เอา
นู่น
แบก
แต่ว่าเจติถึงเหลุกเยสุเกนะจะเทวะตังนาเทวะสายนังเมเทวะสุขาทังอุตัมปะกังเมเทวะสายทิอิทิอิทิภวติเตวะตุเมหิจยะภวตุเตอิติปิโตวิเศษติวิเศษพุทธานัมอิเมนะพุทธังอิโตตังพุทธปิติอิติติตติเนี่ยพระเจ้าพระรา
เปิดโชคเปิดลาภ
ลุย
ลุย
ใส่รัวเป็นฟองเลย
เลย
กลับกันเลยจ้ากลับกันจ้า
ขาวเลขน้ำ
ครับ
กลับไปเลยจ้าเด้อ
จ้า
ครับ
สาธุสาธุแม่ แรงคุณแม่
พูดจักแล้วเห็นแล้วสิมาไหมใกล้มือก้อนเออตะกี้ก็บ่เป็นจังซี่เนาะ
ขอขอโชคลาภพี่มีกระดาษไหม
เออกระดาษกระดาษ
ขอโชคลาภ
ขอโชคลาภหน่อย
ขอโชคลาภ
โปรดภายลูกหลานหน่อยนานๆ เจอกัน
ดูดีเลย
นะ
โอ้
แรงดีด้วย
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 มา
นี่ถือว่าถือว่า
ปู่
ถือว่า
สัมผัสได้
ลานพญานาคนี่มีบุญมาก เพราะว่า มีโอกาสจะร่างปู่ได้มา
ปู่เวทปู่เวทจะมาเทียม
อยู่รถเกตังเรียนไกลแล้วบ่เห็นกัน โอ้ยโทษนั่นกันเนาะบัดนี้ ใช่ล่ะโทรศัพท์ข้อยอีกเครื่องหนึ่งนี่มาเบิ่งกันบ่มึงโทรศัพท์มึงติดตังค์ยัง
สวย
หนึ่งเจ็ดโอ
อ
ไหนล่ะ
ื
้
ม
หนึ่งเจ็ด
ตัวสวยเลย
ไปเจนดยกนะเจตู
เจ๊ตู่ยก
เจตูยกยกหน่อย
อ
ปาดืปูกับคนชิงลูกพี่
ม
อ้ายเมื่อย
น้อง
โอ้
ดิ
เป็นโอ้
ปาด
อืม
เป็นยังไงเนาะ
พี่น้อง
ปู่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพเลยนะครับผม
ปู่
โอ
ตายแล้ว เดี๋ยวซิ่งต่อ
้
ปู่จะซิ่ง
เดี๋ยวซิ่งต่อ
ตามสบายตามสบาย
ต่อ ปู่จะซิ่งต่อ
เอาปู่สิไปล่ะ
โอ้
อืม
ค่ะค่ะ
ปู่จะรีบ
ไปเร็วจังเลย
สาธุ
ปู่ไปธุระปู่จะไปเบิ่งเบิ่งหยังกับปู่ไปเบิ่งบ้านบ่
ไปไปดูแบบบ้านเดี๋ยว
โอ
อ๋อค่ะ
จะไป
้
ไปแล้วค่ะเจ๊
จ้า
โอ้ไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เร็ว
ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะทำไมไป
ค่ะค่ะ
มาเร็ว
เร็วแท้
โอ้มาเร็ว
มาเร็วเคลมเร็ว
จังว่าเพิ่นฟ้าวว่าเพิ่นฟ้าว
เออ
ได้ตัวเลขแล้วก็ไปเลย
ได้ให้ตัวเลขแล้วก็ไปเลย
ไปละเข้มไปละ
เอาไปนั่งสั้นวะ
อา
เออ
ตัวเล็ก
เพิ่นเพิ่น
เออ
ไปเลย
ฟ้าว
เออ
เพราะว่าเพิ่นสิไปกลับเด้
ป้าดเม็ดเดียว
เม็ด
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 เดียวค่ะ
เดียว
เดียว
โอ้ยเม็ดเดียวเลยอะ
โอ้ย
อืม
ร่างองค์ปู่พญานาค
ถามเจตูแล้วบาทนี้เพิ่น
เฮ็ดจั่งใดน้อทีนี้
ไปเร็ว
มาจังใด
มาเร็วเข้มเร็วอีหลี
เพิ่นก็ เว้าง่ายๆคือ
หัวเรอแล้ว
ปู่กับปู่นี่ เจ๊ตู่จะปรึกษาเพิ่นตลอด
เออ
เพิ่นจะอยู่เพิ่นจะเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพ
เพิ่นรู้จักเจตู
อืม
จ้ารู้จักรู้จักกันบัดทีนี้ก็เพิ่นก็เคย เพิ่นก็เคยเป็นเจ้าภาพปู่เวสให้แล้วก็เพิ่นจะช่วยทุกอย่างน่ะ เรื่องบวงสอกบวงสรวงอิหยังก็อย่าแล้วเพิ่นก็จะแนะนำตลอด เจ๊ตู่ก็ถือว่าได้ได้รอดตายญ้อนเพิ่นได้ดีญ้อนเพิ่นตัวเลขนี่เพิ่นก็จะให้มาแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าตัวเลขเจ๊ตู่กับปู่ตรงกันบ่ที่ปล่อยให้พี่น้องเมื่อคืนนี้
ปล่อยตัวใดเมื่อคืน
มื้อวานนี่ก็71อันเด้เบิ่งน้ำมนทการหั่นแหม
อื ม
เจ็ดตัว
ฝันเห็นเซเว่นนั่นเด้น้ำมนทการมาใส่เอา
อ๋อ
ฝันเห็นเซเว่น
อ่าเจ็ดเอาคนตายไปใส่ในเซเว่นนั่นเด้
เซเว่นอัพบ่นี่ เซเว่นอัพบ่
อืม
เซเว่นอัพนี่ละ
เจ้าเขียนวันที่นะเจ้
เซเว่นอัพก็
เอาเขียนนะ
สิบแปดตัว
อันนี้อันนี้เพิ่นเป็นของปู่เวทบ่
อันนี้ของ ของปู่พญานาคเพิ่นเป็นปู่พญานาคเนี่ย
ฮะ ที่
จ้า
ปู่พญานาค
สาธุสาธุค่
ครับเดินทาง
ค
ะ
ปลอดภัยครับ
รับ มาเร็วเคลมเร็วไปเร็วครับ
เอาเพิ่นมาเขียนเอกให้กับเมื่อเนี่ย
ตั้งตัวไม่ทันเลย
แม่นคือเพิ่นคือ
เจ้าอธิบายแน่เลขนั่นน่ะ
เออ
แม่นอะ
อธิบายของ FC บ่เข้าใจที่มายกเพแวรถ
เออ มา มาถึงก็ 17 เลย
จั่งซี้
ตั้งกล้องกับว่าท่าน
เออ
เออ
อธิบายได้บัดนี้
ข้อยเลยได้แต่ริ้ว
เพิ่นว่า อั่น คือปู่นี่ เพิ่นจะให้ เพิ่นเลขเพิ่นจะ เอาตรงตรงเนาะ เว้าก็เว้าตามความจริง
อืม
เฮ็ดหัวเสื้อนี่
คุณแมวเนี่ย แฟนเพิ่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีคนขายให้
ขายหยัง
ขายอะไร?
ขายหยัง
นี่ละขายเลขนี่ล่ะ
โอ้เจ้ามือ
บ่มีคนขายให้เท่าเดี๋ยวนี้
อา
แม่นเจ้ามือย่าน้
โอ เจ้ามือย่าน
บ่มีหม้องสิขายเลยแม่นในหยังก็อย่าบ่เพิ่นจนบ่
แม่นว่าซั่นเถาะ
แม่นคือเพิ่น
คันว่าเลขเจ๊แมวนี่เจ้ามือบ่
โอ
คันแม่นคือ้บ่
รับเลย
เลขเจ๊แมว
รับเลย ขนาดในกลุ่มเจ๊ตู่ก็ยังบ่มีบ้านขายให้
อื
โดยเฉพาะคุณแมวถ้าเพิ่นซื้อบ่ว่าลาวฮานอยอิหยังก็อย่าจะบ่มีผู้ขายให้เลย จนเราได้ฝาก
อืม
นี่ล่ะเพิ่นจะให้แค่เม็ดเดียวจั่งซี้ล่ะ
เลขเพิ่นได้จั่งใด
งวดว่างหันเพิ่นให้เจ็ดเก้าว่างหันที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้เลย
เม็ดเดียว
เจ็ดเก้าเม็ดเดียวเด้อเจ้
มันเป็นร่างทรงบ่จ้า
เพิ่นเป็นร่างปู่แต่ว่าเพิ่นจะบ่มาเพิ่นจะบ่มาแบบนี้ เพิ่นจะอยู่ตั้งแต่แค่ตำหนักเพิ่นอันนี้เพิ่นว่า
มื้อนี้คือมาซั้น
อันนี้บอกว่าอั่นเจ๊ตู่กับน้องเพิ่นกำลังสิเปิดภูมิพญานาค
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็สิผ่านมาพอดี ก็เลยว่าเชิญเพิ่นมาเบิ่งให้นะว่าภูมิเป็นจั่งใดเพิ่นมาแล้วบัดนี้เทิงลูกเทิงแม่เพิ่นหันใจบ่ออก เพิ่นเลยฟ้าว
อืม
เจ๊เจ๊แมวก็ว่าหันใจบ่ออก แบบว่าแรงมากแรงมากแม่น
มานี่น่ะ มานี่น่ะ เอ้า พอเพิ่นฟ้าวเมียเนาะ
แม่นคุณแมวกับลูกชายเพิ่นน่ะลูกชายเพิ่นคนน้อยๆน่ะที่ขึ้นรถไปนำแม่หนูหันใจไม่ได้
บ่ทันได้ถามหยังอยู่
แบบว่าเพิ่นก็เป็นเชื้อกันเนาะ
อืม
บัดนี้เลยถามปู่ปู่เพิ่นก็ว่ามีสองภูมิหม้องหั้นภูมิหนึ่งหม้องนี้ภูมิหนึ่งเพิ่นก็ไปนั่งเบิ่งหม้องหั้นเพิ่นก็บอกเลยว่า
อื ม
ภูมินี้จะพาจะพามี จะพารวยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้แล้วบัดนี้ก็ว่าขอโชคเพิ่นแหน่ว่าซั้นเพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียว เพิ่นก็บ่อธิบายอิหยังหลาย
อืมเขียนตัวนี้ให้เลย
แม่นแล้วเพิ่นสิส่งลงเพิ่นสิส่งให้เจ๊ตู่อีกรอบหนึ่งทาง LINE ว่างหั้นเพิ่นให้เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
อืม
แต่ว่าเป็นหยังบ่ได้ซื้อคือกัน แต่ FC เขาเจ้าก็ซื้อแต่ก็บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าเอาเลขเพิ่นมาปล่อยล่ะเนาะ
อืม อือ
มันเลขเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
อืม
ๆ เว้าให้ FC ฟังก็ได้เด้อ
แต่ว่าเพิ่นส่งให้อืมคันเว้าให้ฟังได้อยู่
อืมอืมเว้าให้ฟัง
เฮาบ่ซื้อล่ะมันสิถูก
แต่ว่าคันให้เพิ่นมานั่ง
เนาะ
เขาแฮ่งว่ามีแต่ผู้ทุกข์
เฮ็ดจั่งซี้นี่เพิ่นบ่เฮ็ดง่ายเดะ
ๆ อยู่ยูทูบ บ่ซื้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะบ่เปิดให้ผู้ใดมักง่ายเดะ
อืม
คือเพิ่นจะจะแนะนำเราตลอด แต่สิให้เพิ่นไปเฮ็ดนี่มะเพิ่นบ่เฮ็ดมักง่าย
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปเปิดไสนี่แตกตลอด
อื
อืม
รวยหมด
มสาธุ
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะ คุณแมวนี่
พอเป็นอั่น
ทำบุญแต่ละเทื่อนี่เทื่อละหมื่นละหมื่นเลยเฮ็ดกับเจ๊ตู่วัดนั่นวัดนี่
สะพอข้อยเป็นอฮ้อนอฮอนเจ๊ตู่
อืม
เจ้าคือนานฮอดแท้เดี๋ยวนี้น่ะ ข้อยเป็น บ่เป็นตาอยู่เลยล่ะ
เงินเงินสามหมื่นนี่ แค่บอกบุญคราวเดียวนี่เท่าใดเจ้รวมทั้งหมดเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นก็สิโอนปึ๊บเลย
อ
เพิ่นืบ่ได้ธรรมดาแบบว่าเพิ่นจะเทิงสายบุญโดยตรงแล้วก็เพิ่นเพิ่นได้มาจากเลข
ม
เพิ่นได้มาจากเลขโดยตรงเลย
มีๆ
แต่งวดนี้เม็ดเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งบ่เบิกทรัพย์แม่นบ่
17
หนึ่งเจ็ด
เนี่ยเพิ่นเขียนจั่งซี้แหมให้ตีเอาตั่ว
แล้วเพิ่นก็บ่รู้ดิว่าเลขเกตูตัวใดเนาะเกตูก็บ่รู้ว่าเลขเราตัวใดเป็นหยังคือสิมาตรงกันแท้
สิรู้หยังบ่ทันได้เว้ากันฮอดสามคำอยู่ อื้อ
อืม
แน่มนตการเห็นบ่ทายไว้ซื่อๆเอาตัวเลขข่อยมาให้เพิ่นเบิ่งในมนตการ
อืม
ไม่มีใครลงเลย
มันตรงกันคัก
สกัดดาวสกัดดาว
บ่ทันได้โหลดอยู่แหม
อืม
สกัดแต่ดาวเห็นบ่บัดนี้พระเจ้าเลยสิว่าข่อยเอาเลข
บ่ทันลงจักคน
คลิปมันหลายหลาย
เพิ่นมาปล่อยเด้บัดนี้
ว้าย จริง ๆ แล้วเจ้าเอาเลขเขามาปล่อยแล้ว
หมดคู่เลยพี่น้องหมดคู่บาเลยบัดนี้เนี่ย
อา ของเจ้ายังไม่ทันได้ลงเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นข้อยว่าห้าม
ทันได้ลงอยู่
โอ้ติเออเอา อันนี้ของปู่เด้อพี่น้องเด้อ
ปู่อิหยังก่อชื่อเพิ่น
ปูหยังเจ๊
เพิ่นนั่นปู่พญานาค
พญานาค
อืม
ผู้เมียเพิ่นนั่นเป็นสายปู่เวทผู้ผัวเป็นสาย
อื
เม็ด
พญานาค
ม
เดียวพี่น้องอู้ยจะมันงาม
จ้า เม็ดเดียว
อืมเม็ดเดียว
จ้า
เม็ดเดียว
เพิ่นก็บ่รู้ดอกว่าของเกตูตัวใด
เอาอัน แม่เจ๊ตังไปไส
รู้ได้ไงผู้ข่อยเขียนไว้
อืมยังบ่ทันได้ลงให้ข่อยอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่
มานำกันคือบ่พบกัน กัน
เพิ่นเล่น
อ๋อ
เลขเกตูฝันเมื่อวานนี้เลขเกตูฝันเมื่อวานนี้
เออเอามาใส่กันเบิ่ง ข่อยฝันก่อนข่อยสิมา
อืม
อืม
ข่อยฝันว่าอั่นข่อยเอาอั่นข่อยฝันว่าข่อยเอาคนตายไปอั่นสิไปใส่อั่นกะโหลงอยู่เซเว่น
เจ้าเอาเลขเพิ่นลงก่อนเราเอาก่อน
เออ
อืม
ข่อย
อืม
อันนี้เลขเจตู้นี่เอาบ่ทันได้โหลดคลิปอยู่นี่
ฝันว่า
เอาเว้าเว้าเรื่องเลขเจ้าของ
ข่อยฝันว่าอั่นข่อยฝันว่า